สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ดู สองวันผ่านไปใบใหม่ก็ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ใบใหม่ สวยนะคะ ใบใหม่มีสีเขียว สีขาว สีแดง นี่ค่ะออกมามีเหลืองนิดๆ เกาะเกร็ดเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาต้นโตเขาจะมีความงามมากเลย ดูต้นนี้สิคะนี่ โอ้โห ใบโตเขานี่ สีสวยนะคะ จริงๆต้นเห็นจริงๆนี่แบบสีสวยมากเลย สีขาวก็ขาวแบบขาวใสเลยนะคะ ส่วนใบใหม่ของเขานี่ค่ะ นี่ ให้ได้ชมใกล้ๆเลย ส่วนต้นนี้นี่นี่นี่ใบใหม่ เห็นไหมคะ ไม่อยากจะบรรยายเลย ให้ภาพบรรยายนะคะ ดูสีเหลืองนะคะ ที่เห็นอยู่นี้สีเหลือง สีเขียว เม็ดสีแดง สีขาวนะคะ นี่แหละค่ะ ดูใบนี้ โอ้โห ใบนี้ก็ใช่ย่อย ด่างแบบนี้สวยแบบนี้ โตมานี่จะขนาดไหน ส่วนต้นนี้ รักเอยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ต้นนี้ว่าจะแบ่งปันนะคะ แต่ว่าเขาด่างมาใบหนึ่งเนาะ ไม่รู้ใบที่สามเขาจะเป็นยังไงนะคะ รอไว้ก่อนนะคะ ค่อยแบ่งปัน เพราะว่าดูใบที่สามเขาก่อนว่าเขาจะด่างไหม ถ้าใบที่สามไม่ด่างเดี๋ยวถ้าเกิดเราแบ่งปันไปจะเสียความรู้สึกเนาะ ถ้าเกิดใบที่สามด่าง ก็จะไม่หลุดแล้วนะคะ รักเอ่ยสวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะวันนี้ก็ อยากถ่ายให้ได้ชมความงามไปด้วยกันนะคะไม่มีอะไรมากวันนี้ ถ่ายให้ได้ชม วันหน้าเราจะมาแบ่งปันกันอีกนะคะ ดูความงามของเขาก่อนว่าเขาจะโตมาเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ